รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบัน ความงามน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยาม
ความรู้คู่แฟชั่น
เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งามได้เท่า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคารายา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ เราจะมีมาเสิร์ฟกัน โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้เลย เรื่องเคมีซ้ำซ้อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืดผมและทำสีซ้ำทำแล้วสีไม่ติด หรือว่าจะยืดผมแล้วไปดัดผมต่อทำได้ไหม รวมไปถึงคุณผู้ชายนะครับ สีผมอินเทรนด์ทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำเลยครับ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าอาจารย์กัลยามาแนะนำเรื่องราวดีๆแน่นอนครับ สนับสนุนโดยอินเตอร์คิราอาหารผมอุดมด้วยโปรตีนจากพฤกษานานาชนิด ผลิตเส้นผมให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงเป็นเงางาม กลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมนะครับ อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกนะคะ
ครับ สัปดาห์นี้ครับอาจารย์แม่มีความรู้หรือว่าเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องทรงผมอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องผมเสียเคมีซ้ำซ้อนกันก่อนสำหรับผู้ที่ยืดผมมาแล้วก็ทำสี ทำมาตรฐานของเขาจะมีมา 20 volume อาจจะทำ 30 volume
ครับ
บางคนใจร้อนว่าทำแล้วไม่ออกสีใส่ถึง 40 volume
คือใช้ความแรงเข้าไป
ผมก็เปื่อย ผมก็เสียนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเคมีซับซ้อนในการที่ว่ายืดมาและทำสีมา
ครับ
ก็จะทำให้ผมเนี่ยฟุ้งฟูแล้วก็จะอ่อนแอ
ครับหลายๆคนนี่ก็คือติดเรื่องการยืดผมติดเรื่องการทำสีผมอาจารย์แม่ครับแล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะยืดผมแล้วก็ทำสีผมในขณะเดียวกันแล้วไม่อยากให้ผมเสียครับ
ค่ะ อ๋อ นั้นเราทำ rebonding treatment
อ๋อต้องเป็นประเภทของเขาไปเลย
ค่ะเป็น rebonding treatment เนี่ยเราจะใส่สีลงไปในนั้นเลย
ครับ
เป็น 2 in 1 นะคะ
ครับ
แต่ที่ทำกันมาที่อาจารย์ได้พูดตอนต้นนั้นคือได้ยืดแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำสีลงไป
ครับ
สีก็จะไม่ติดเพราะเกล็ดผมปิดอยู่ ก็จะทำให้ผมเสีย
จริงๆ ถ้าเกิดเราทำสีผมเนี่ยเกล็ดผมจะต้องเปิดเพื่อสีเข้าแต่ถ้าไปยืดก่อนมันปิดปุ๊บเราจะใส่สีเข้าไปมันก็เข้าไม่ได้
ใช่ เข้าไม่ได้
ก็คิดว่าผมไม่ติดก็ทำซ้ำไปอีก
ทำซ้ำไปอีก
ผมก็เสียเลยฟุ้งฟูพัง
ผมก็เสียเลยค่ะ
และอย่างนี้คือแก้ไขได้ไหมครับหรือต้องตัดทิ้งอย่างเดียวครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์หนูก็จะมาแก้ไขกัน ก็จะพูดถึงว่า ยืดทำสีมา
ครับ
แล้วไว้ผมยาว
ครับ
ก็จะบอกว่าความสวยที่มีอยู่ในตัว ถูกปิดไว้หมดเลย
ครับ
แต่วันนี้อาจารย์หนูจะเปิดออกมาแล้ว ความสวยจะ เด่นขึ้นมาเลย วันนี้ลองไปพบกับอาจารย์หนูเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องปุ๊ก
อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่ารอมานาน
ใช่ค่ะปกติหนูเป็นผู้ชมชมอยู่ทางบ้านรายการความรู้คู่แฟชั่นรอวันนี้มานานมากแล้วค่ะที่จะให้อาจารย์มา
ค่ะ รอวันนี้เลย
makeover ผมให้ใหม่
เครียดใช่ไหม
ใช่
เครียดกับผมตัวเองหันหลังเสียเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ทั้งฟอกสีผมยืดสีผมแล้วก็ทำสีหลายๆรอบเลยค่ะ
อืม อือฮึ ฟอกสี ยืดผม ทำสี โอ้โห
ใช่ค่ะ
เสียมากๆเลยค่ะวันนี้ เราจะมาแก้ไขกัน
ใช่
แล้วก็ make over ให้น้องปุ๊กเนี่ย
ค่ะ
ดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เดี๋ยวไปนั่งเลยค่ะ เอาละค่ะ โอ้โห ผมเสียจริงๆจริงนะเนี่ยหน้าสวยนะ หน้าสวยแต่ผมเสียไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราสามารถแก้ไขได้สำหรับผมนะคะจะทำในลักษณะของ
ค่ะ
3 in 1 ให้เลยค่ะ
3 in 1 มันมีอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
3 in 1 ก็คือวันนี้เราจะปรับสีผมนะคะ ซึ่งผมตอนนี้จะดูแห้งนะคะ เราก็จะปรับสีผมเนี่ยให้สีผมเนี่ยสดใสเงาขึ้น แต่เป็นสีโทนช็อกโกแลต ชอบไหมช็อกโกแลต
ชอบค่ะ
นะคะ 1เลยนะคะ 2 นะคะ ก็คือทรีทเมนต์ผมไปในตัว
อืม
3 ก็คือการดัดสปาเพิร์ม
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็น 3 in 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลย แต่ก่อนอื่นต้องขอตัด เข้าใจเลยค่ะผู้หญิงเวลาผมเสียแล้วแบบตื่นมาก็ไม่สวยไปไหนก็แบบขาดความมั่นใจนะคะก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกเราจะต้องเครียดมากกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าผมเนี่ยหยักโศกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ปลายผมแห้งมากเคมีซ้ำซ้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราดูแลแล้วก็จัดทรงยากด้วยแต่สำหรับวันนี้หลังจากที่เราแก้ไขเป็นลักษณะของ 3 in 1 แล้วจะต้องให้แชมพูสำหรับผมฟุ้งฟูไปใช้ด้วยค่ะเป็น super moisture นะคะจะทำให้ผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยคลายตัวด้วยแล้วก็ผมที่อยู่เนี่ยจะเงาขึ้นค่ะ
แหล่งศึกษา และสถานเสริมความ
หลังจากที่เราซอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องปุ๊กเราจะปรับโครงสร้างของเส้นผมและพร้อมกับการปรับสีผมไปในตัวนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เส้นผมเราเนี่ยสวยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเนี่ยคือการเลือกใช้โลชั่นให้ถูกกับชนิดของเส้นผมนะคะซึ่งเส้นผมของปุ๊กเนี่ยเป็นผมเคมีซ้ำซ้อนนะคะเราจึงเลือกสปาโลชั่นเนี่ยสำหรับเคมีซ้ำซ้อนนะคะให้กับปุ๊กค่ะ หลังจากเราได้โลชั่นแล้วนะคะที่สำหรับผมเคมีซ้ำซ้อนแล้วค่ะ เราก็จะปรับสีไปในตัวอย่างที่บอกไว้นะคะก็คือการเลือกใช้หยดทิพย์สีช็อกโกแลตนะคะที่เราเลือกไว้พร้อมกับการปรับโครงสร้างของเส้นผมไปในตัวค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปรับโครงสร้างของเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะคะได้ผลออกมาดีมากทีเดียวค่ะเราก็จะเริ่มม้วนผมกันเลยนะคะซึ่งเราเลือกเป็นแกนขนาดใหญ่นะคะเพื่อให้ผมเนี่ยไม่ได้หยิกมากนะคะเพียงแค่มีโวลุ่มนะคะแล้วก็เพิ่มโครงสร้างของผมก็คือเพิ่มรอนผมนั่นเองค่ะ แต่ขณะที่เราม้วนผมนั้นนะคะเราจะใส่เฉพาะตัวบำรุงเท่านั้นนะคะขั้นตอนนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำยาดัดใดๆทั้งนั้นเลยนะคะผมจะต้องสะอาดแล้วก็มีแต่การบำรุงอย่างเดียวค่ะ หลังจากที่เราทำสปาเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาปุ๊กอยู่บ้านนะดูแลได้ด้วยตัวเองเดี๋ยวจะจัดแชมพูไปให้เข้ากับสภาพผมของเรานะคะซึ่งผมอยากโศกคลายตัวเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็น super moisture นะคะ แล้วก็สระผมเสร็จเรียบร้อยนวดครีมแล้วค่ะจะใส่เป็นอาหารผมทุกครั้งหลังสระบำรุงนะคะตัวนี้บำรุงที่เส้นผมใส่ให้ทั่วเลย จากโคนจะหลดปลายผมนะคะ บางคนสงสัยว่าผมดัดแล้วจะหวีได้เหรอกลัวลอนจะแตกแต่การดัดด้วยสปาเพิร์มลอนยังอยู่แล้วก็ยังสวยดีอยู่นะคะหลังจากนั้นตามด้วยวิตามินเซตนะคะซึ่งจะมีวิตามินและก็แร่ธาตุอยู่ในนี้จะบำรุงเส้นผมเขย่าก่อน
ค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยใช่ไหม
เขย่าก่อน แล้วก็ฉีดให้ทั่วเลยเส้นผม อ้าวเงยหน้าสะบัดได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ตื่นเต้นเลย วันไหนที่เราไม่ได้สระจะใส่คริสตัลนะคะ2หยด นะคะ ซึ่งสกัดจากเมล็ดของลินินจะทำให้ผมเราเนี่ยเงา แล้วก็ไม่ฟุ้งฟูนะคะ ผมเสียหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็สีผมสวยด้วย ลอนก็ดูมี volume แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากปุ๊กได้ทำผมใหม่แล้วนะคะ ชอบมากๆค่ะผมนุ่มสวยผิดจากตอนแรกเลยนะคะที่เข้ามาแล้วผมชี้ฟูไม่เป็นลอนแล้วก็จัดทรงยากค่ะต้องขอบคุณอาจารย์หนูมากๆนะคะที่ make over ให้ปุ๊กดูเป็นคนใหม่แบบนี้
สนับสนุนโดย The Organic Argan Oil ฟื้นฟูสุขภาพเส้นผมให้แข็งแรง นุ่มนวลเป็นประกายเงางาม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับอาจารย์แม่ นี่คือผู้ชมทางบ้านที่สมัครเข้ามาทำนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยกลายเป็นซุปตาเลย ดูสว่างกระจ่าง
สวย
สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือผิวพรรณดูผ่องขึ้น
สีไงคะที่ช่วย
ครับ
แล้วผมได้ ตัดซอยแล้วทำสปา
ครับ
แล้วก็เรียกว่า 2 in 1 เหมือนกับเรายืด
อืม
2 in 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เราทำแบบนี้ผมจะไม่มีโอกาสที่จะเสีย
ครับ
แล้วถ้าผมที่ยืดมาเนี่ย
อืม
ทำได้อย่างเดียวคือสปาเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นช่างผมเนี่ยยืดผมมาแล้วนะคะ เกิดเจ้าของผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันไม่เท่ากันไง
ครับ
โคนหยิก
ครับ
ปลายตรงก็ไปดัด
อืม
พอดัดแล้วนะคะ น้ำยาก็ไม่มีโอกาสที่จะซึมเข้าไปในเส้นผม
ครับ
เพราะฉะนั้นดัดไปแล้วปลายก็จะไม่หยิก ก็จะไปหยิกเอาตรงแบบตรงโคนที่ผมที่ค่อนข้างจะ virgin ไง
ครับ
ผมที่โดนเคมีน้อยหน่อย ก็จะหยิกไปก็จะชี้อะไรกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องให้รู้ว่าถ้าเรายืดผมแล้วเราอย่าดัดให้ลูกค้านะคะ
อืม
ค่ะ
ยืดผมอย่าดัดให้ลูกค้า แต่ถ้าเกิดยืดผมและอยากจะทำสี ต้องมีสีเฉพาะหรือทำแบบสปาเพิ่ม คือใส่สีไปในช่วงการยืดนั้นเลย
ใช่ ใช่ หรือทำ rebonding treatment ตรงนั้นนะคะ
นะครับ นางแบบของอาจารย์หนูก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์หน่อยวันนี้มีแบบเป็นใครครับอาจารย์แม่
ค่ะ ในแบบก็เป็นคุณเล็กเจดค่ะ
อ๋อสุภาพบุรุษบ้าง
สุภาพบุรุษ
นะครับ หนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อมาตัดสั้นหน่อย
นะครับ เล่น MV เล่นละครนะครับ แต่ก็มาทำผมที่นี่ประจำ ครับ
วันนี้จะตัดสั้นนิดหนึ่ง
อ๋อเก็บทรง
เก็บทรงแล้วก็ทำข้างหลังให้ทุยๆ
ครับ
ให้เปลี่ยนหน่อย
อืม ครับ ไปชมกันเลยครับ
อาจารย์หน่อยครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะเล็ก
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
วันนี้
หายไปเลย
ใช่แล้ว ผมจะมาตัดผมนิดนึง
อืมได้ค่ะ
แต่ไม่ได้ตัดมือเปล่านะครับ วันนี้ผมมีของมาให้อาจารย์หน่อยด้วย
อืมโอ้
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับอาจารย์หน่อย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ใช้แล้วหน้าเด็กหน้าเด้งนะครับ
อืมเดี๋ยวต้องลองดู
ได้ครับ
นะคะอ่ะงั้นมาดูผมกันค่ะเล็ก
ครับ
เล็กนั่งนี่เลย
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะผมเล็กก็ยาวแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับผม
จะทำประมาณไหนดีวันนี้
ก็ตอนนี้เล่นละครเหมือนกึ่งพีเรียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์หน่อย
อ๋อค่ะ ผมงั้นพี่ต้องทำให้เล็กแบบเป็นแนวที่แบบว่าเป็นชีวิตประจำวันเป็นวัยรุ่นด้วย
ครับ
แล้วก็เนียบด้วยในเวลาเดียวกัน
ดีครับ แต่ผมมีปัญหาเรื่องหัวผม <laughs> ไม่ทุย
รูปศีรษะนี่คือแบน
แบนมากครับ
แบนเลยแต่แบบว่าเส้นผมดูดีตั้งแต่เล็กใช้แชมพูมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะตัดเป็นค่อนข้างตรงนี้สั้นนิดนึงบางๆ
ครับ
นะคะแต่ตรงนี้ไว้เผื่อเอาขึ้นเอาลงได้ ยุ่งๆได้แต่ด้านหลังเนี่ยต้องแบบว่าต้องเรียกว่าปั้นกันนิดนึงให้ดูทุยดีไหมคะเล็ก
ดีครับอาจารย์
ไปสระผมกันก่อนค่ะไม่รู้ว่าใส่สเปรย์ใส่อะไรมาบ้างก็เดี๋ยวไปสระแชมพู
ได้ครับผม
Use Me First ก่อนนะคะ
ครับ
ผมเล็กก็สระเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่แบบ
ครับ
หน้าเนี่ยแบบใสจริงๆนะคะ
โอ้ขอบคุณครับอาจารย์หน่อย
ดูดี
ก็ผลิตภัณฑ์ละลูกฟ้าเนี่ยครับอาจารย์หน่อย
อ๋อแบบผู้ชายก็ต้องดูแลผิวหน้าเหมือนกันเหรอคะ
ผมว่าดูแลได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับผมว่าถ้าใครดูแลผิวหน้าได้
อืม
ตั้งแต่ที่เราอายุยังน้อยนะครับผมมันก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของผิวหน้าของเราทำให้เราดูเด็กได้ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ อืม แต่ผมนี่สิศีรษะแบนที่คุยกันไว้พี่หน่อยก็ต้องปั้นแต่งด้านหลังนิดนึงงั้นจัดการซอยกันเลยนะคะ
แบนมาก ได้ครับ
ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะตามที่บอกแล้วพี่หน่อยก็จะปั้นรูปศีรษะของเล็กให้ทุยนะคะผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยแบบตัดทรงผมไม่เข้ากับรูปศีรษะก็จะแต่งทรงยาก หน้าดูเด็กลงไปอีกนะคะแล้วก็รูปศีรษะเนี่ยไม่แบนแล้วค่ะเล็กดูแล้วจะเซ็ตง่ายแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะงั้นไปทำสีตามที่เราตกลงกันไว้นะคะ Jet Black ค่ะ ค่ะที่จ๋าผสมอยู่เนี่ยนะคะก็เป็น Green Light Luxury Jet Black นะคะ หน่อยก็จะผสมกับ Balsamico นะคะ ความพิเศษนะคะของ Jet Black เนี่ยนะคะก็จะทำให้ผมของเล็กเนี่ยดูมีประกายเงางามนะคะ ดูมีสุขภาพผมที่แข็งแรงสดใสนะคะด้วยสีที่เข้มนะคะดูลุ่มลึกของ Jet Black เนี่ยค่ะ หน่อยก็จะใช้โอโซโมเลกุลเล็กนะคะขณะที่ทำสีผมไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอีกระดับหนึ่งค่ะ ทำสีเสร็จแล้วนะคะก็ดูผมแบบว่าเป็นเงาขึ้นนะคะแต่อันนี้จะเห็นชัดทีตอนที่ผมแห้งนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้ จุดสำคัญ
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์หน่อย
วิตามิน B5 ค่ะเล็กฉีดนะคะบริเวณโคนผมเนี่ยช่วงแบบเนี้ยแถวตรงเนี้ยให้ทั่ว
ช่วงที่เราผมบางใช่ไหมครับ
ใช่แล้วให้ทั่วเลยก็ นวดนิดหนึ่ง จากนั้นอาหารผมเนี่ยเล็กจะใส่เป็นที่เส้นผมเท่านั้นนิดเดียว
ตัวนี้ช่วยอะไรครับอาจารย์หน่อย
บำรุงเส้นผมค่ะเพราะว่าเล็กนี่จะโดนความร้อนบ่อยใช่ไหมคะก็ใส่ที่เส้นผมหลังจากที่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเล็กก็เซ็ตทรงแบบนี้ คิดดูว่าเอ๊ะวันนี้จะสไตล์ไหนดี หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วเล็กจะเห็นว่าเป็น jet black ที่จะเป็นผมที่เงามากดูธรรมชาติไม่เหมือนย้อมเลยแล้วก็ความยืดหยุ่นผมดีด้วยเหมือนแบบเราทรีทเมนต์มาอย่างเงี้ยมันชุ่มชื้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เซ็ตผมได้ให้แล้วเซ็ตเอง
ได้เลย โอเคได้ครับไม่เป็นไรครับอาจารย์หน่อยผมเซตเองแค่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับง่ายนิดเดียวแล้วก็จับเซตทั่วผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทรงผมทรงใหม่ของผมนะครับผมเรียกว่าวันนี้ทรงผมของผมเนี่ยเรียกว่าดูเด็กลงแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมสีผม Jet Black ของอาจารย์หน่อยเนี่ยสุดยอดมากๆ
สถาบันความงาม
เพราะว่าทำให้ผมจากที่สีดำแบบดูด้านๆนะครับผมวันนี้กลับเป็นเหมือนคนใหม่เพราะว่าจะเป็นสีผมแบบดำเป็นประกายและที่สำคัญนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการเซตมากง่ายมากๆเลยนะครับผมหน้าเราใสแล้วทรงผมเราต้องเด็ดอีกด้วยนะครับ
หนุ่มหน้าคมนะครับผิวเข้มเวลาทำผมสั้นขึ้นมานิดนึงทำให้หน้าดูมีมิติคือทุกอย่างมันชัดไปหมดเลยรวมไปถึงสีผมที่แบบดูเหมือนไม่ทำแต่ยุคนี้บอกเลยนะครับว่าต้องทำสีแต่เป็นสีที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแบบผิวเราดูกระจ่างใส
ทำ jet black ของคุณเล็กก็เป็น jet black
ครับ
ที่ทำ jet black เนี่ยเพราะคุณเล็กเป็นคนหน้าขาว
ครับ
1 2คิ้วเข้ม
ครับ
ก็ทำ jet black ไปก็จะทำให้หน้าดูเข้มดูหล่อขึ้น
ครับและประกายสีจะออกไปทาง
นะคะ เป็นสีปีกา
ครับแม่ครับแล้วช่วงนี้เรามีเปิดหลักสูตรอะไรที่รองรับในเรื่องการพัฒนาเทคนิคผมบ้างครับ
วันที่ 19 นะคะ เราจะอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการทำสี
ครับ
แล้วก็จะโดยเฉพาะเรื่องทำสีที่ทุกอย่างเลยที่ว่า
ครับ
ทำทำไมไม่ติดเปลี่ยนสีให้ลูกค้าอย่างไร
ครับ
ลูกค้ามีสีผมสีนี้มาต้องการเปลี่ยนที่สีตรงข้ามกันทำอย่างไร
ครับ
แล้วก็จะมีซอยให้ดูบ้างค่ะ
คืออบรมฟรี
ฟรี
นะครับแต่ต้องวันที่ 19 นี้นะครับลองเช็คคิวดูถ้าเกิดใครว่างก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมาปรึกษาทุกเรื่องราวได้หมดเลยรวมไปถึงเรื่องหลักสูตรด้วยที่เบอร์อะไรครับอาจารย์แม่
ค่ะ 02 510 0239749ถึง52 นะคะ
ครับโรงเรียนของเราก็อยู่ที่พหลโยธินนะครับซอย 30/1 ครับเยื้องๆกันเลยจะเป็นฝั่งบริษัทครับ
ค่ะบริษัทค่ะ 029396464ถึง5นะคะ
ครับ
และ 9396117ถึง8ค่ะ
ครับตรงบริษัทนี้จะเป็นส่วนของอะไรครับอาจารย์แม่
เป็น technician เราจะอยู่ดูแลเรื่อง product
ครับ
จะดูแลเรื่องคุณทำสีหรือคุณดัดผมไม่หยิกคุณทำสีมีปัญหากำลังทำไม่ถูกลูกค้าผมเป็นแบบนี้จะทำสีอะไรทำอย่างไรก็โทรกันเขาก็จะโทรให้ความรู้กันแล้วก็ทำกันเดี๋ยวนั้นเลยนะ
ครับก็สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับทางเกตเกล้าด้านหลังนะครับในซอยพหลโยธิน 30/1 ครับเป็นโรงเรียนดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมงานนะครับส่วนบริษัทก็คืออาจารย์แม่ควบคุมการผลิตครับส่วนตึกด้านหน้านะครับเกตเกล้าอินเตอร์ซาลอนนะครับโดยอาจารย์หนูครับโทรไปจองได้นะครับใครอยากจะเปลี่ยนลุค Makeover แล้วก็ 025137711 025137719 และ 025131719 เบอร์ใดก็ได้นะครับที่อยู่บนหน้าจอนี้ติดต่อได้ถึงกันหมดเลยครับหรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดูรายการย้อนหลังนะครับได้ที่ www.gateklao.com ครับวันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์และก็อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ